สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ มาพบกับอูดดี้อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาชมบ้านที่แข็งแรงสวยงาม อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครและที่สำคัญราคาเบาๆมากๆนะฮะ คือผมบอกว่าอยู่ในเขตกรุงเทพเพราะว่ามันอยู่ซอยพันท้าย มันขึ้นกับเขตสมุทรสาคร แต่มันคือถนนพระราม2ผมก็เลยเรียกกรุงเทพนะฮะ แต่ตามทะเบียนบ้านมันคือสมุทรสาครนะฮะ บ้านหลังนี้มีความเป็นมายังไง บ้านหลังนี้มีเนื้อที่นะฮะ 50.4 ตารางวา สร้างเกือบเต็มพื้นที่นะฮะ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านเนี่ย 120 ตารางเมตร ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องนั่งเล่น และมี 1 ห้องครัว และมีลานซักล้างข้างหลังอีก คือจัดเต็มมากๆนะฮะหลังนี้ สาเหตุที่ขายหลังนี้เนื่องจากเจ้าของบ้านรวยแล้วนะฮะ ย้ายไปอยู่บ้านหลังใหญ่กว่า หลังนี้ปิดมาไม่ได้ใช้ประโยชน์นะ รู้จักกันก็เลยบอก อ้าว อุดดี้เอาไปขายให้คนที่มีความต้องการบ้านไปอยู่ดีกว่า แล้วก็เอาราคาแบบต่ำที่สุดในโครงการไปเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มด้วยหน้าบ้านนะฮะที่เราเห็นนะครับ เป็นประตูรั้วแบบสแตนเลสนะฮะ สแตนเลสอย่างดี แล้วตัวไม้เนี่ยไม้ที่ทำรั้วนะฮะเป็นไม้แดงนะฮะ แค่ทาสีชแลกเกอร์ก็ใช้ได้แล้วสวยๆเลยนะ อยู่เป็น 10 ปี 20 ปีเนี่ยไอ้นี่ไม่เป็นสนิมแน่นอนนี่รั้วแข็งแรงทำอย่างดีให้เลยนะ แล้วก็หน้าบ้านมีต้นลีลาวดี แล้วก็มีต้นมะม่วงนะ และเขาเข้ามาบริเวณหน้าบ้านนะ อันนี้เป็นบ่อน้ำพุนะ ซึ่งเลี้ยงปลาได้เลี้ยงอะไรได้ผมถามแล้วนะบ่อยังใช้ได้อยู่ เราแค่มาอุดรูมาทำความสะอาดก็ใช้ได้แล้วนะฮะ เนี่ยบ่อใช้ได้เลย ซึ่งเจ้าของบ้านไม่อยู่แล้วก็เลยปล่อยทิ้งไว้นี่ผมเสียดายมากนะฮะ ตัวฝั่งนี้นะฮะเป็นประตูทางเข้าห้องรับแขกใหญ่นะฮะ มันจะมีห้องนั่งเล่นห้องรับแขกนั่นแหละ ผมก็เรียกปนกันไปเนาะแล้วก็หน้าบ้านมีพื้นที่ใช้สอยอีกเยอะมาก ใครจะมาจัดสวนร่มรื่นมาก เพราะว่ามันอยู่ใต้ต้นมะม่วง แล้วก็ต้นลีลาวดีนะอันเนี้ยสวยงามมาก บริเวณบ้านสร้างเกือบเต็มพื้นที่ 50 ตารางวา สังเกตว่าเนื้อที่ข้างๆสองฝั่งพอๆกันนะ จะเหลือประมาณข้างละ 2 เมตรเป็นสำหรับเดินวนรอบบ้านได้ คือบ้านจะเดินวนได้ทั้งหลังเลยนะฮะนะอันนี้ก็เป็นระเบียงด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในบ้านกันเนาะ พอเราไปดูในบ้านเนี่ย ผมบอกไว้ก่อนว่าหลังเนี้ย เจ้าของบ้านเนี่ยขายแต่ตัวบ้านนะเฟอร์นิเจอร์เห็นบอกจะยกไปต่างจังหวัดนะฮะไปบ้านหลังที่3ของเขา นะตัวนี้เป็นห้องรับแขกเล็กนะฮะพอเข้ามาประตูเล็กจะเป็นห้องรับแขกเล็ก แล้วติดกับห้องรับแขกเล็กก็เป็น ห้องครัวในนะฮะอันนี้เป็นครัวใน นะครับ พวกซิงค์อะไรเนี่ยให้หมดแต่ว่าเตาแก๊สเนี่ยหัวเนี่ยเขาจะยกออกนะฮะ เจ้าของบ้านเขาต้องไปทำอีกหลังหนึ่งเนาะใครซื้อมาก็เอามาตกแต่งเพิ่มเติมได้ แล้วก็นี่เป็น ลานซักล้างข้างหลังนะฮะสังเกตว่า กว้างยาวมากเลยนะฮะเราจะกั้นเป็นห้องเป็นทึบอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยนะเอามาตกแต่งเพิ่มเติม เพราะเจ้าของบ้านเขาไม่ได้ทำไว้นะครับ อันนี้ห้องนั่งเล่นที่หนึ่งนะห้องกินข้าวนะ แล้วก็นี่ชั้นล่างจะมีห้องน้ำนะฮะ อันนี้ห้องน้ำชั้นล่าง นะใครจะมาบูรณะยังไงก็ ดูเอาเลยแล้วกันนะครับ พาไปดูห้องนั่งเล่นใหญ่ห้องรับแขกใหญ่นะฮะ ห้องนี้ คือจะกั้นเป็นห้องพักให้กับผู้สูงอายุก็ได้นะเป็นห้องกว้างใหญ่มากอันเนี้ยผมกะด้วยสายตาคร่าวๆน่าจะประมาณ2 3 6 เมตรคูณ3 เมตรหรือไงนี่แหละนะ ห้องมันใหญ่อะใช้ได้อะกั้นได้เป็น สัดส่วน2ห้องเลยอาจจะกั้นเป็นห้องกระจกห้องหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นมุมวางทีวีอะไรก็ได้นะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องข้างบน ขึ้นชั้น2กัน เราขึ้นชั้น2กันนะ อันนี้กำลังขึ้นไป เป็นบันได2ชั้น2ขั้น นะฮะแต่ เจ้าของบ้านก็ทำน่ารักนะว่าพื้นที่ใช้สอยเต็มหมดเนี่ยยังมีตัวนี้ด้วยชั้น2ลอย นะชั้น2ลอยนี่เป็นมุมที่เป็นหิ้งพระวางหิ้งพระมานั่งสวดมนต์นั่งสมาธิจัดมุมพระเล็กๆสวยงามมากอันนี้ถ้าไป แต่เดิมมาไม่มีนะอันนี้มาต่อเองก็หมดไปหลายตังค์เหมือนกันนะฮะ โอเค อันนี้เป็นห้องน้ำที่2ห้องน้ำที่2นะฮะชั้นบน นะ แล้วอันนี้เป็นห้องใหญ่ห้องนอนที่1ห้องใหญ่ นะเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเจ้าของเขายกกลับหมดยกเว้นแอร์เขาทิ้งไว้ให้นะฮะ แล้วอันนี้เป็นห้องน้ำ ของ ห้องนอนใหญ่ซึ่งห้องน้ำนี้ก็มีอ่าง อาบน้ำด้วยนะฮะ มีอ่างอาบน้ำให้เราด้วย นะครับโอเคทีนี้ไปดูห้องนอนที่2 ห้องนอนที่2เหมือนเดิมนะฮะเฟอร์นิเจอร์ไม่มีนะฮะดูให้เป็นห้องเปล่าแล้วกัน ห้องขนาดก็น่าจะสัก4 คูณ 4ไหม4 คูณ 4 เมตรนะครับห้องนอนเล็ก ซึ่งก็มีแอร์นะแอร์ก็ให้เอาไว้ด้วย นะครับ ต่อไป ไปดูห้องนอนที่3อันนี้ก็ห้องนอนเล็กเหมือนกัน นะห้องนอนเล็กเหมือนกัน นะ เฟอร์นิเจอร์ไม่มีนะฮะเฟอร์นิเจอร์ เจ้าของยกไป ห้องนอนเล็กก็ประมาณ4 คูณ 4เหมือนกันนะฮะ4 คูณ 4โดยมีแอร์ให้ด้วยนะครับแอร์ก็น่าจะต้องเอาไปซ่อมนะ <laughs> เพราะท่าทางเขาไม่ได้อยู่เป็นปีๆแล้ว โอเค อ่ะ ชั้นบนพอหอมปากหอมคอละเดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน โอเค หลังจากชมบ้านกันแล้วนะฮะ ทีนี้เรามาว่ากันเรื่องราคา ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเห็นทั้งหมด นะ 50.4 ตารางวาอยู่ซอยพันท้ายนรสิงห์เข้ามาแค่ไม่กี่โลเองแล้วก็ติดกับใกล้ๆถนนพระราม 2ซึ่ง มีความเจริญแล้วเนื่องจากว่าจะเปิดใช้ภายในต้นปีกลางปี 68 นี้ผมเชื่อว่าบ้านหลังนี้มูลค่ามันจะกระเถิบขึ้นทันทีเลยที่ถนนพระราม 2 เสร็จนะฮะแล้วก็มีความเจริญอะไรเข้ามาแล้วครบวงจรเลยที่นี่ใกล้กับโรงเรียนอัสสัมชัญแคมปัสเป็นภาษาอังกฤษเนาะประมาณ1กิโลเองแล้วก็ห่างจากเซ็นทรัลมหาชัยประมาณ11กิโลเซ็นทรัลพระราม 2ก็น่าจะประมาณ10กิโล มันเป็นจุดศูนย์กลางที่สะดวกสบายมากทั้งหมดเนี้ย คุณได้เป็นเจ้าของในราคาเพียง 2,790,000 บาทเท่านั้นเอง นะฮะขอย้ำคือ 2,790,000 บาทซึ่งหลังเนี้ยได้มีการตั้งขายก่อนหน้านี้ที่ผมจะมาอยู่ที่ 3,200,000 นะฮะผมได้มีการพูดคุยได้มีการเจรจากับเจ้าของบ้านแล้วว่าไหนๆเราก็ไม่อยู่แล้วทำไมเราไม่ขายต่ำกว่าราคาตลาดให้คนที่กำลังเดือดร้อนต้องการบ้านไปพักอาศัยให้เขาไปดีกว่า อยู่กับเราก็ไม่มีประโยชน์เพราะเราก็มีบ้านใหญ่โตมีอะไรหมดแล้ว ผมก็เลยต่อรองราคาลงมาให้ซึ่งปกติหลังนี้ควรจะขายอยู่ อาจจะ2 ล้าน 9หรือ3 ล้านนะฮะต่อรองกันแล้วนะแต่ผมให้คุณเลย279ค่าโอนอากรธรรมเนียมคนละครึ่งส่วนภาษีทั้งหมดที่เกิดขึ้นคนขายจะรับผิดชอบให้คุณเอง สนใจบ้านหลังนี้ติดต่อทักไลน์ @Aooddy นะฮะหรือโทรหาผมที่เบอร์ 061-519-4646 แล้วคุณจะได้สิ่งที่ดีที่สุด ใน ชีวิตไว้ครอบครองสำหรับวันนี้ ขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ